ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะครับ วันนี้มาดูกิจกรรมก 4.2 นะครับเรื่องการแปลงนะครับเข้าเรื่องอย่างเป็นทางการ การแปลงทางเรขาคณิต เป็นการแปลงทางเรขาคณิตเป็นเรื่องเกี่ยวกับการย้ายวัตถุจาก ตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับโดยอาจมีการเปลี่ยนแปลง ขนาด มีขนาดนะ รูปร่างหรือตำแหน่ง ให้ต่างไปจากเดิมหรือไม่ก็ได้ การแปลงทางเรขาคณิตเป็นพื้นฐานมีทั้งหมด4แบบนะครับ4แบบ 1คือการ เลื่อนขนานนะครับ2คือการสะท้อน3คือการหมุน4คือการย่อขยาย สำหรับตัวนี้เรายังไม่ได้เรียนนะครับเราจะไปเรียนในชั้นถัดไปนะครับเราจะเรียน3อันนะครับเนี่ย เราจะเรียน3แบบคือ การเลื่อนขนาน การสะท้อนและการหมุนนะครับเราจะเรียน3แบบเนี่ยการเลื่อนขนานหมายความว่ายังไง หมายความว่า เราก็จะเลื่อนภาพต้นแบบนะครับจะมี2แบบคือรูปต้นแบบ และภาพที่ได้จากเลื่อนขนานนะครับ เลื่อนไปขนาดและทิศทางยังไงก็ทิศทางตามเวกเตอร์นะครับนะ ภาพที่จากการเลื่อนขนานเขาจะมีสัญลักษณ์ dash นะ prime พูดผิด prime นะครับ ถ้า A เลื่อนไปก็เป็น A prime A prime ถ้าเลื่อน A prime ไปอีกก็คือ A prime prime ถ้าเลื่อน A prime prime อีกก็คือ A prime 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 นะครับเนี่ย3นะครับ เลื่อนไปตามทิศทางของเวกเตอร์นะครับ ต่อไปการสะท้อนนะครับการสะท้อน ก็มีรูปต้นแบบนะครับ ก็จะมีแกนสะท้อนนะครับเนี่ยแกนสะท้อนเป็นยังไงเป็นลักษณะเป็นกระจกนะครับเหมือนเราไปส่องกระจกเนาะ เหมือนเราส่องกระจก อยู่บ้านอ่ะ ก็จะรูปมันก็จะได้กลับหัวกลับหางกันนี่ สมมติว่า A สะท้อน แกนสะท้อนก็จะ สะท้อนไป A หน่วยนะได้จุด A prime นะ สะท้อน C ก็ได้ C หน่วยเนาะ สะท้อน B ก็ได้ B หน่วยเป็น B prime นะ ส่วนการหมุนนะครับการหมุน ก็ หมุนในขนาดและ ทิศทาง ในมุมเท่ากันนะครับมุม รูปต้นแบบเนี่ย ตั้งองศาการหมุนนะครับเนี่ยตามนี้เนาะเนี่ย ทุกจุดยังอยู่ในรัศมี เดิมเสมอเห็นไหมมันจะอยู่ในรัศมีนะครับ เห็นไหม เป็นรัศมี แต่ที่สำคัญอยู่ที่มุมนะครับการหมุนจะเป็นเรื่องมุมนะครับต้องใช้ไม้ โปรเจคเตอร์นะช่วยในการหมุนนะครับ ต่อไป มาดูการเลื่อนขนานนะครับการเลื่อนขนานบ้าง ใครเผาเลยเนาะป่ะเนี่ย การเลื่อนขนานนะครับ ใครเนาะเผาอะไรป่ะเนี่ย การเลื่อนขนาน เป็นการแปลงทางเรขาคณิตที่มีการเลื่อนจุดทุกจุดนะครับเห็นไหมจุดทุกจุดไปบนระนาบ ตามแนว เส้นตรงในทิศทางเดียวกันนะครับ เป็นระยะ เท่ากันตามที่ผมให้จะใช้เวกเตอร์เป็นตัวกำหนด ระยะทางและทิศทางนะครับระยะทางและทิศทางนะ เวกเตอร์เนาะ นี่ตัวนี้คือเวกเตอร์ เวกเตอร์เป็นไงเป็นหัวลูกศรอย่างนี้นะ มีขนาดและทิศทางเห็นไหม A สามเหลี่ยม ABC เลื่อนขนานไปตามแนวทิศทางเวกเตอร์ ก็ต้องทุกอันมันก็ต้องเลื่อนไปทางทิศทางนี้เหมือนกันตลอดนะครับเห็นไหม ขนาดเท่ากันตลอด โอ้ย นะครับต่อไป สมบัติของการเลื่อนขนานนะครับทุกอย่างมีสมบัติเนาะ หนึ่ง รูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการเลื่อนขนาน สามารถทับกันได้สนิททับกันได้สนิท โดยไม่ต้องพลิกรูปเนาะไม่ต้องพลิกรูปนะ หรือกล่าวว่ารูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานเท่ากันทุกประการนะครับเท่ากันหมายความว่าไง มีความยาวเท่ากันมุมเท่ากันทุกอย่างเท่ากันเนาะ ด้านเท่ามุมเท่าเนาะ สอง ส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดที่สมในกันแต่ละคู่เห็นไหมนี่คำว่าสมในกัน แต่ละคู่ จะขนานกันและยาวเท่ากันเสมอทุกเส้นนะครับ เห็นไหม จุดที่สมในกันคืออะไรเนี่ย จุดที่มีลักษณะเหมือนกัน A กับ A พามเนี่ยสมในกัน B กับ B พามสมในกันและ C กับ C พามสมในกันนะครับ 3ส่วนของเส้นตรงบนรูปต้นแบบและภาพที่ได้จากการเลื่อนขนาน ของเส้นตรงนั้นจะขนานกันและยาวเท่ากัน ขนานกันและยาวเท่ากันเห็นไหม ก็คือตัวนี้จะขนานกันเนี่ย และยาวเท่ากันนะครับ นั่นเอง ต่อไป เขาบอกว่า เวกเตอร์คือหน่วยที่บ่งบอกขนาดและทิศทางในเรื่องการเลื่อนขนานใช้ในการแสดงทิศทางการเลื่อนขนานเช่น เวกเตอร์ AB เขียนด้วยแทน AB แล้วก็ขีด ขีดยังไง ขีดหัวลูกศรครึ่งอันนะครับ ถ้าขีดเต็มอันแปลว่าไง ถ้าขีดเต็มอันแปลว่ารังสี AB ใช่ไหมตัวนี้คือผิดนะครับ ตัวนี้คือถูกเนาะ ครึ่งอันนะครับเนี่ยกขอก็ครึ่งอันเนี่ย ขีดนี้นะครับ เอาต่อไป นะครับต่อไป จะพาการเลื่อนขนานจะมาทำหมดเลยแหละ ถ้าเวลาพอนะครับข้อหนึ่ง จงเลื่อนขนานจุด S จุด S ด้วยเวกเตอร์ FG และหาพิกัด S prime นะครับ S prime นักเรียนก็มาดูแนวก่อนนะครับมาดูแนว ว่า ว่า <coughs> จุด S อยู่ตรงไหน จุด S อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตัวนี้คือจุด S S พิกัด2 3นะครับเวกเตอร์ FG เราจะเลื่อนยังไงเราก็ทำนะครับทำโดย ดูว่าตัวนี้คือจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์นะครับจุด F นะครับจุด F สีชมพูดีกว่าเนาะ จุด F จุด F เนี่ย เป็นไง มันคือเวกเตอร์ไปทาง อะไร ขวามือ3หน่วย ขวา3และไปทาง ทิศทางด้านบน กี่หน่วย1 2 3 4บน4นะครับขวา3บน4จุด S ก็ต้องเคลื่อนที่ไปเหมือนกันนะครับ จุด S ก็ต้องเริ่มต้นจากอะไรครับจาก ทิศทาง ขวา3หน่วย1 2 3เนี่ย แล้วเคลื่อนที่ไปทางด้านบน4หน่วย1 2 3 4นี่ได้ครับได้ละตัวนี้คือจุด S prime นะครับ มีพิกัดคืออะไร x เป็น แกน x เป็น5นะครับแกน y เป็นอะไร เอ้ยพูดผิดแกน y เป็น1นะครับก็เขียนไปพิกัด5 1นี่คือจุด S prime นะครับ เห็นไหมมีแนวทิศทางเป็นเวกเตอร์เหมือนกันนะครับ เป็นแนวทิศทางเวกเตอร์เหมือนกัน เราเขียนปากกา สีน้ำเงินดีกว่า เนาะ ได้จุดนี้ก็คือ S prime พิกัด5 1นะครับ5 1เนาะ เห็นไหม เมื่อเราลองลากดูเป็นไง มันเป็นอะไรลักษณะ เหมือนกันใช่ไหม ทิศทางเดียวกันเนาะ โอเคต่อไป นะครับต่อไป ข้อ2ข้อ2นะครับ จงเลื่อนขนานจุด R ด้วยเวกเตอร์ dt และหา พิกัด r prime นะครับ หาพิกัด r prime นะครับ ก็มาดูก่อนว่า จุดอยู่ไหน จุด R อยู่ตรงนี้นะครับจุด R อยู่ตรงนี้ r prime r อยู่นี่1 4เวกเตอร์ dt นะครับเวลาเขาเรียกเวกเตอร์เขาเรียกจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดปลายเวกเตอร์นะ เป็นนี้ dt เวกเตอร์ dt เริ่มสตาร์ทที่จุด d นะครับก็คืออะไร ลงมาอะไร ล่าง2หน่วยนะครับล่าง2มองไม่เห็นเลย เริ่มต้นทีนี้ล่าง2เนาะ ไปทางฝั่งซ้ายเท่าไหร่1 2 3 4ซ้าย4นะครับ ล่าง2ซ้าย4นะครับ เราก็เริ่มสตาร์ทเหมือนกันสตาร์ทที่จุด R คราวนี้ล่าง2คลิกไป1 2วิ่งไปทางซ้ายอีก4หน่วย1 2 3 4นะครับเนี่ย ได้จุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้ เนาะ ตัวนี้เป็นจุดอะไร จุด R prime นะครับ R prime นะครับ
ซื้อร้านไหน
R prime จุดนี้
ร้าน
พิกัดอะไร x เป็น
ชานมไข่มุก
3เลยลบ3
ชามะนาวน้ำผึ้งนะ ร้านกาแฟ
y เป็นลบ6นะครับเนี่ย ได้ละ เมื่อลองลากเวกเตอร์มาดูมันก็จะเป็น
เมนูที่มันไม่ต้องใส่นม
ลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยเหมือนกันนะครับ
เออ มีน้ำแดงโซดา
ต่อไปข้อ3ก็ ให้นักเรียนลองทำเองนะครับข้อ3ให้นักเรียนลองทำเอง จงเลื่อนขนานจุด P ด้วยเวกเตอร์ mn และหาจุด P prime นี้นักเรียนทำเองนะครับ ข้อ4ตัวนี้จะยากขึ้นหน่อยจะพาทำ นะครับข้อ4จงเลื่อนขนานจุด A -38 นะครับและ B -11 นะครับด้วยเวกเตอร์ tr นะครับนี่ tr และหาพิกัด A prime และ B prime นะครับ เราทำยังไง เราก็ต้องหา เราทำเวกเตอร์ดูกันก็ได้ทิศทางเวกเตอร์นะครับ ทิศทางเวกเตอร์ เริ่มต้นที่ t ใช่ไหม tr ใช่ไหม tr ก็คืออะไรเลื่อนลงกี่หน่วย1 2 3 4ล่าง4เนาะ ไปทาง ซ้ายมือ1 2 3 4ซ้ายอีก4หน่วยนะครับ คราวนี้มาดูจุด A -38 อยู่ตรงไหน x เป็น -3 y เป็น8 x -3 อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย y เป็น8อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ a -38 b คือ-1 1 x เป็น-1 y เป็น1ตัวนี้คือ b นะครับ b -1 1นะครับ ก็เขียนเหมือนกันนะครับ มาดูเวกเตอร์ เลื่อนจาก a ก่อนนะครับ a -38 นี่เขาเลื่อนให้เวกเตอร์ ทิศทางเวกเตอร์ tr เห็นไหมเริ่มจากอะไร ล่าง4หน่วยใช่ไหม ก็ไล่ลงไป1 2 3 4เห็นไหม ไปทาง ซ้าย4หน่วย1 2 3 4นะครับเนี่ย นี่คือจุด ตัวนี้นะครับ ก็ได้ a พามตรงนี้นะ a พามตรงนี้ ก็คือได้พิกัดอะไร พิกัด x เป็น-7 y เป็น4นะครับได้-7 4นะ แล้วก็เขียนลงไปว่า ลูกศรเป็นอย่างนี้ นะครับเนี่ย นะครับ ต่อไปมาดูเลื่อนตรง B บ้างนะครับ B เลื่อนเหมือนกันล่าง4ใช่ไหม เลื่อนตามพิกัด tr เวกเตอร์ tr 1 2 3 4ไปทาง1 2 3 4ไปทางซ้ายอีก4 1 2 3 4นะครับเนี่ย
ครูถามสู่มือว่าครูเฮ็ดหยังครูเฮ็ดทำความสะอาด
ก็ได้จุด B พาม
โอ้ตัวสอบในนี่เนาะเออ ตัวสอบใน
B พามเป็นพิกัดอะไรครับ x เป็น-5 y เป็น-4นะครับ
คือกันเลย ชื่อ
ก็ลากไปเหมือนกันนะครับได้ละ
บอกน้องหญิง
ก็เขียนตอบลงไปก็เขียน A เป็น พิกัดลบ7 4 B พามพิกัดอะไร ลบ5ลบ4นะครับ ก็เสร็จละ นะครับ ต่อไป สุดท้ายละ หน้าสุดท้ายละ ตัวนี้นักเรียนก็ เรียนให้ครูพาทำ ตัวนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกัน ข้อ5เนี่ย ทำเหมือนกันเลยนะครับ จงเลื่อนขนานจุด d 6 ลบ 2 w 8 2 f ลบ4ลบ3ด้วยเวกเตอร์ k y จงหาพิกัด d prime w prime f prime ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกัน ทำ ไปหาตัวนี้ก่อน ตัวนี้เริ่มต้นที่ k เวกเตอร์เริ่มต้นที่ k ไปทางซ้าย3 4 5ซ้าย5หน่วย บน1 2บน2นะครับ แล้วก็ลากนี่ก่อนนะครับลากก่อน d 6 2 d 6 2 d 6ลบ2 x เป็น6 y ลบ2ตัวนี้คือ d เนาะ d 6ลบ2 w 8 2 x เป็น8 y เป็น2 8 2 f ลบ4ลบ3ลบ4ลบ3นะครับ ก็ เลื่อนไปนะครับ
ครูคะ ร้านเขาปิดค่ะร้านตรงนี้
เลื่อนไปนะครับเขาบอกว่าไปซ้าย5แล้วก็บน2เนาะก็เขียนลงไปซ้าย1 2 3 4 5แล้วก็บน2
ก็ถามเขาว่า
นักเรียนก็หาพิกัดเอาอันนี้เป็น f prime อะไร ก็เขียนมาลากเส้นเวกเตอร์เหมือนกัน ทีนี้ก็เหมือนกันซ้าย5 1 2 3 4 5บน2 1 2นี่ อาจจะพาทำเร็วก็ได้ นะครับ ก็ได้ตัวนี้
ถามมาแน่เด้อ
ตัวนี้
สองอย่าง ถ้าชามะนาว
5 1 2 3 4 5บน2 1 2เนี่ยเหมือนกัน
นี่แหละ
แต่เขาไม่ใส่ถุงนะคะเขามีแต่ใส่แก้ว
ตัวนี้
เออ เขาขายถูกขนาดนั้น30 บาท เออถ้าอันนี้ก็
F
ค่ะเดี๋ยวลองไปดู
พิกัดเป็นลบ9 ลบ9ลบ1เขียนลงไป ตัวนี้ก็เป็นอะไร เป็น3 4นี่ W prime เนาะ ตัวนี้ D prime D prime พิกัดเป็น x เป็น1 y เป็น0เนี่ยก็เขียนลงไปนะครับ แล้วก็เขียนเส้นโยงมา นักเรียนใช้ดินสอก็ได้ นี่ก็โยงไปตามทิศทางขนาดเวกเตอร์เนาะ เสร็จละ หน้าต่อไป นะครับ จงเลื่อนขนาน ส่วนของเส้นตรงนะครับ จงเลื่อนขนานของส่วนของเส้นตรง AB โดยเวกเตอร์ PE เขียนพิกัดกำกับจุดยอดนะครับเนี่ยเห็นไหม ต้องดูก่อนว่าตัวไหนเป็นเวกเตอร์ตัวไหนเป็นเส้นตรงนะ ตัวนี้เป็นเส้นส่วนของเส้นตรงนะ ตัวนี้เป็น เวกเตอร์นะเวกเตอร์ เวกเตอร์ คนละอย่างกันนะครับคนละอย่างกันแยกให้ออกเนาะ ดูเวกเตอร์ก่อน เวกเตอร์จุดเริ่มต้นที่ P ก็ไปทางอะไรซ้ายมือ1 2 3 4ซ้าย4เนาะ ซ้าย4แล้วก็บน2เนาะ บน2นะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เหมือนกันต้องเลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มต้นจากจุด A ก่อน A ก่อนเนาะ ซ้าย4บน2ก็เขียนไป เขาเลื่อนเป็นจุดนะอย่าเพิ่งไปเลื่อนไปเส้นตรงเริ่มจาก A ก่อน ซ้าย4 1 2 3 4นะครับ พอ4เสร็จขึ้นบน2 1 2นี่ตัวนี้คือจุดอะไรครับจุด A prime นะครับ A prime นะ A prime พิกัดอะไร พิกัด3 6นะครับ3 6นะ เส้นเวกเตอร์เป็นอย่างเงี้ยนะ นี่คือเส้นเวกเตอร์อย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ทำเหมือนกัน อีกเส้นหนึ่งไม่ต้องเขียนเส้นเวกเตอร์ก็ได้ ซ้าย 4B ซ้าย 4B 1 2 3 4ซ้าย4บน2 1 2นี่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดอะไร จุด B prime นะครับจุด B prime พิกัดคืออะไร2 3นะครับเนี่ย แล้วก็ขีดเส้นไป ครับ เนี่ย นักเรียนสังเกตว่าไง จากเส้นนี้ จากเส้นนี้ใช่ไหม เห็นไหมมันเลื่อนไปทางทิศทางเวกเตอร์นี้ใช่ไหมจะได้เส้นนี้ต่อไปนะครับ เลื่อนขนาดนะครับ
โอ้ยที่มาหน้ามาเถอะลูก
ก็เป็นเส้นนี้เนาะนี่นะครับนี่ โอเค วันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ